ขนมความมืดถือว่าเป็น key item หลักของซีรีส์ Mask Rider Gavv เลยก็ว่าได้ คือทั้งซีรีส์มันวนเวียนอยู่กับแค่ขนมเนี่ย แล้วไอ้ขนมเนี่ยมันสำคัญกับซีรีส์กาบุยังไงก็ไปฟังกันเลยครับ ขนมความมืดเป็นขนมที่ถูกผลิตและจำหน่ายโดยบริษัทสโตมัคซึ่งแต่เดิมทีแล้วบริษัทนี้จำหน่ายและผลิตแค่ขนมธรรมดาขาย จนกระทั่งซอมสโตมัคผู้นำบริษัทสโตมัคในตอนนั้น ได้นำวัตถุดิบจากต่างโลกที่ผมว่าใครหลายคนก็เดาออกนะว่ามันคืออะไรนำกลับมายังโลกกรานิวเพื่อให้เดนเต้ผู้เป็นน้องชาย และเป็นผู้ผลิตขนมประจำบริษัทนำวัตถุดิบดังกล่าวไปทำเป็นขนม และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของขนมความมืด ซึ่งขนมที่ว่าขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ความอร่อยของมันได้สร้างกำไรมหาศาลแก่บริษัท แต่แค่นั้นยังไม่พอ ซอมสโตมัคคิดการใหญ่ต้องการจะครองโลกของกรานิวด้วยขนมความมืด แม้ตัวเองจะตายไปแล้วก็ตาม แต่อุดมการณ์ดังกล่าวก็ได้ฝากฝังมายังลูกหลานต่อไป จนกระทั่งบ็อกก้าจาแดก ประธานาธิบดีโลกกรานิวได้ล่วงรู้การมีอยู่ของขนมความมืดและโลกมนุษย์ เขาจึงต้องการใช้ความพิเศษของขนมความมืดเพื่อขยายอำนาจของตัวเองในโลกกรานิวและยึดครองโลกมนุษย์ไปพร้อมกัน นี่คือที่มาของขนมความมืดฉบับย่อแบบเท่าที่จะย่อได้ครับ โดยขนมความมืดเป็นขนมที่มีรูปร่างทรงลูกบาศก์มีสัมผัสคล้ายกับเยลลี่ และจะมีด้านหนึ่งของสี่เหลี่ยมที่ประทับตาของบริษัทสโตมัคเอาไว้ ส่วนสีของขนมความมืด เอาจริงๆนะ สีอะไรวะเนี่ย สีดำก็ไม่ใช่ สีทองก็ไม่ใช่ สีอะไรวะ ใครที่รู้ก็ช่วยเม้นบอกด้วยนะครับ และความพิเศษของขนมความมืดก็คือ เมื่อกินเข้าไปแล้ว คนที่กินจะรู้สึกติดและอยากจะกินขนมความมืดอีกเรื่อยๆ ง่ายๆก็คือเสพติดนั่นแหละ แถมเป็นอาการเสพติดขั้นรุนแรงด้วย คือแบบไม่ได้กินรู้สึกใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ซึ่งคนคนนั้นจะยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ขนมความมืด กรานิวที่ต้องการขนมความมืดก็จะมาทำงานกับบริษัทสโตมัคโดยเป็นเด็กพาร์ทไทม์คอยลักพาตัวมนุษย์เพื่อมาแลกกับขนมความมืด ส่วนวัตถุดิบของขนมความมืด เอาจริงๆนะ มันไม่ได้บอกทั้งหมด แต่วัตถุดิบหลักก็คือมนุษย์ครับ ซึ่งมนุษย์ยิ่งมีความสุขเท่าไหร่ ขนมความมืดก็จะยิ่งอร่อยเท่านั้น เปรียบเทียบเหมือนกับหมูหรือวัวที่ทำให้มีความสุขก่อนโดนเชือด เนื้อก็จะยิ่งอร่อยขึ้น กูเทียบอะไรวะเนี่ย โดยมนุษย์ที่เอามาใช้นั้นจะถูกบีบอัดจนเป็นฮิโตเพรสหรือมนุษย์บีบอัด ชื่อไทยเรียกโคตรง่ายเลย ซึ่งมันเหมือนการถนอมอาหารอย่างหนึ่งที่ทำให้มนุษย์ที่จับมายังคงความสดใหม่เอาไว้ รู้สึกว่าที่พูดออกมานี่มันดูแปลกๆไหมหรือเปล่าครับ โดยมนุษย์ที่ถูกจับมาบีบอัดแบบนี้ก็จะนำไปแปรรูปเป็นเครื่องปรุงรสสำหรับขนมความมืด แต่ในช่วงแรกของบริษัทสโตมัคยังไม่ได้มีการบีบอัดมนุษย์เพื่อทำเป็นเครื่องปรุงรส วิธีการนี้เพิ่งมีในภายหลัง โดยในช่วงแรกจะเป็นการลักพาตัวมนุษย์มา แล้วทำให้อยู่ในสภาวะหลับลึก แล้วก็เอาไปทำเป็นเครื่องปรุงรสแบบสดๆไปเลย โดยจะเป็นการนำมนุษย์โยนใส่ในสารชนิดหนึ่งที่ทำให้ตัวของมนุษย์ละลายกลายเป็นเครื่องปรุงรส บอกเลยว่าแม่งโหดมาก เพราะละลายต่อหน้าต่อตา แล้วถ้าถามว่าขนมความมืดมันสำคัญกับซีรีส์กาบุยังไง คืออย่างนี้ ถ้าซอมสโตมักไม่ได้นำวัตถุดิบจากต่างโลกมายังโลกกรานิลก็จะไม่มีขนมความมืดใช่ไหม พอไม่มีขนมความมืดก็จะไม่มีการลักพาตัวมนุษย์ พอไม่มีการลักพาตัวมนุษย์บุชก็จะไม่ได้พบรักกับมิจิรุ และก็ไม่ได้ให้กำเนิดโชมะขึ้นมา และเรื่องราวทั้งหมดในซีรีส์กาบุก็จะไม่เคยเกิดขึ้น จะบอกว่าขนมความมืดเป็นผู้ให้กำเนิดโชมะก็ได้นะ คิดเหมือนกันไหมครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ บอกเลยว่าขนมความมืดเป็นไอเทมที่สำคัญกับซีรีส์กาบุค่อนข้างมากเลยทีเดียว เพราะซีรีส์กาบุมันใช้ไอเทมนี้สักคุ้มเลยครับ คิดเห็นยังไงก็เมนไม่ได้เลยครับ และถ้าเกิดมีข้อมูลผิดพลาดก็ขออภัยด้วย สุดท้ายถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ sub ช่องของผมด้วยนะครับ ก็ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ